ดูนะคะ อันนี้หัวคนอีก นี่ค่ะทุกคน ค่ะกินสินะ
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่ๆ
ตอนนี้น้องตีก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราก็กลับไปทางบ้านเกินนะคะ อันนี้จะเป็นขัวนะคะ ขัวทางอ่อน ขัวทางอ่อนนี่ก็สร้างมานานแล้วนะคะ ทุกคนสร้างมานานแล้วนี่ค่ะ เป็นขัวที่โอ้โห ตีก็เพิ่งเห็นนะ ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วอ่ะ ก็คือเป็นสร้างสร้างได้งามหลาย มันสร้างได้งามใช่ปะ
อันนี้ก็จะเป็นเรือแพนะคะ ทุกคนเรือแพหรือว่าเป็นสถานที่กินดื่ม กินดื่มหรือว่าเป็นร้านอาหารก็ว่าได้นะคะ เป็นเรือแพใช้สำหรับล่องแพก็ได้หรือว่า มีดนตรีมีเครื่องเสียงอยู่ในที่แพนะนะคะ มี กับข้าวกับน้ำมีของอยู่ของกินขายมีเหล้ายาปลาปิ้งนะคะ ทุกคนเป็นเรือแพที่ใช้สำหรับอ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ นี่น้องตีก็เห็นนะคะ ตีก็เห็นรถทัวร์นะคะ เป็นรถทัวร์รถทัวร์มาลงอยู่ที่นี่นะคะ เป็น แบบมันมีการล่องแพตามล่องแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำงื่มนะคะ ทุกคนเป็นแม่น้ำงื่มนี่ก็จะเป็นสาขาของแม่น้ำของนะคะ ก็จะตกลงไปสู่แม่น้ำของนะคะ ทุกคนแม่น้ำของหรือว่าแม่น้ำโขงนะคะ นะคะอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจมากๆ เพราะว่าที่นี่นะอ่าเรือแพที่เห็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสามารถแยกออกเป็นเรือที่ว่า ล่องตามแม่น้ำหรือว่าเราขับ ชมวิวหรือว่าเราแยกแพออกมาเป็น เป็นเรือนะคะ เป็นเรือหรือว่าเราสามารถอ่า ขึ้นได้หลายคนนะคะ ขึ้นได้หลายคนนะคะ หรือว่าเป็นเรือที่ล่องชมบรรยากาศตามร่องแม่น้ำขึ้นลงอย่างเงี้ยทุกคน แต่น้ำงื่มนี่จะเป็นน้ำที่ใสแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่อ่าหลายคนนะคะ ที่อาศัยอยู่ตามร่องแม่น้ำนี่ใช้ทำมาหากินใช้หาปูหาปลาใช้ อ่าทำการเกษตรนะคะ ซึ่งใช้ประโยชน์จาก ร่องแม่น้ำนี่เป็นส่วนมากเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าจะให้พูดคืออ่าแม่น้ำนี่เป็นหัวใจของคนลาวเลยนะคะ ทุกคนของผู้คนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ ร่องแม่น้ำนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเรือแพนะคะข้างบนก็เป็นอ่าเป็นสายน้ำที่ไหลมาจากทาง ยังมีหลายหมู่บ้านนะคะทุกคนแต่ว่าบ้านตีจะอยู่เหนือนี้ไปแล้วค่ะทุกคนเหนือแม่น้ำนี้ไปเลยนะคะบ้านตีจะลงขึ้นไปข้างบนนี้นะคะนี่ก็ตกมาจากหลายหมู่บ้านนะคะ ถ้าจะให้เริ่มก็เริ่มจากบ้านตีต่อมาก็เป็นหัดสวนหัดเกี้ยงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหลายๆนะคะแต่ให้น้องตีท่องหมดน้องตีก็ท่องไม่ได้หมดหรอกนะคะนี่ค่ะเพิ่นจะเป็นแยกออกมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เพิ่นจะล่อง อ่าขึ้นไปอันนี้
นะคะ โอ้ กว่าจะถึงบ้านนะคะทุกคนก็ประมาณหลายเที่ยวอยู่นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นขวาทางอ่อน น้องตีอยู่ขวาทางอ่อน ก็บรรยากาศแบบมีเรือมีมีเรือแพ มีเรือแพไว้สำหรับกินแบบ มันเอิ้นว่ากินดื่มจังซี่ นั่นแหละ แล้วก็มีล่องเรือ ล่องเรือ แบบเหมามั้ง น้องตีเพราะว่ามันเป็น อ่า ขัวข้ามน้ำงื่มแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของ อ่าบ้านท่าสว่างนะคะบ้าน
ทางที่น้องตีเดินอยู่นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปสู่ตลาดทะงอนนะคะทุกคนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็จะสามารถไปทางเวิร์นคำนะคะไปทางเวิร์นคำซอดออกบ้านตีเลยนะคะทุกคน ซอดออกทางนั้นเลยนะคะ
นะคะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณ ตอนนี้จักโมงแล้ววะ เอาวางรถเอาวางรถ ตอนนี้ประมาณสักบ่ายโมง ตอนนี้ผู้บ่าวกำลังกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ตกใจเพื่อนก๋วยเตี๋ยวหัวใหญ่ใหญ่
อืมยอดเลย
<laughs> เป็นจังไดแซ่บปะ
อืม
แซ่บอยู่ติ อันนี้ก็เป็นลูกชาย ถ้วยก๋วยเตี๋ยวใหญ่กว่าหัวคนอีก <laughs> ถ้วยก๋วยเตี๋ยวหัวใหญ่กว่าหัวคนแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ โอ้โหอร่อยมันบ่ <laughs> นี่นะ นี่เป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวทุกคน ถ้วยใหญ่ๆนะคะ
อืม
เนี่ย นะคะทุกคน
ห้าพันบาท
สามพันกับสี่สิบบาท
ผมก็สี่บาทว่าสิ สี่บาทว่าแพงหรอก
กินเบิร์ดบ่เกลือเพื่อสี่สิบบาทนะเกลือ
เนี่ยวัดอยู่นะ
เออแม่นบ่เนื้องัวบ่
เนี่ยว่าย่างดีป่ะเนาะ
อ่ะกินสินะ เอ้ามีคนโทรมาบ่ โอ้เน็ต ตอนนี้ตีเองก็มาถึงทางเข้าบ้านแล้วนะคะโอ้ยฮอดบ้านสักทีนะคะทุกคนเนี่ยยังไม่ถึงบ้านแต่ทางเข้าบ้านเฉยๆก็ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณสัก สิบสิบกว่ากิโลได้ บรรยากาศรถค่อนข้างรถหลายอยู่ เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน <laughs> ตอนนี้อยู่สะพือตอนนี้อยู่สะพือทางเข้าบ้าน ออกก่อนที่เข้าไปพุ่นก็ประมาณหลายหมู่บ้านอยู่ ประมาณสามสี่สี่หมู่บ้านกว่าสิฮอด บ้านของน้องตีเอง
เกิดกับเกิดจะเกื้อ นัดชาวซี่นี่กลายมาปากกระไรเมื่อไรเกิด
ถือว่าพัฒนาไปหลายทางเข้าบ้านแต่กี้เป็นทาง ฝุ่นเป็นทางลูกรังเดี๋ยวนี้เป็นทาง ลาดยางเข้าไปจนฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ฮอดสี่แยกเลยเดี๋ยวที่พาไปดู ไปชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเดี๋ยวก็กลับกันรอน้องทรายมาฮับเอาอยู่บ้านมารอน้องทรายมาฮับเอาอยู่ นี่ โอ้กว่าจะขึ้นรถ จากสะพานมานี่ก็ประมาณ สามต่อสี่ต่อ จนเมื่อย เดี๋ยวค่อยไปชมกันต่อนะคะ
อันนี้เราก็มุ่งหน้าสู่บ้านกันนะคะ ทุกคนตอนนี้น้องสายก็เอามอเตอร์ไซค์นะคะเอามอเตอร์ไซค์หรือว่าทางนี้เพิ่นจะเรียกว่ารถจักรนะคะรถจักรมารับนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ อีกประมาณสัก ห้าหกเจ็ดกิโลนะคะ ก็บ้านข้างหน้านี่ก็จะเป็นบ้านสุขศาลาหรือว่าเป็นบ้านชนเผ่าลาวสูงนะคะ ที่อพยพจากอ่า ภูสูงที่ป่าที่ภูสูงแล้วเพื่อนก็อพยพรัฐบาลเพื่อนก็เลยอพยพมาอยู่ที่หมู่บ้านใกล้ๆตีนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้งนะคะ ข้างหน้านี่นะคะ อันนี้จะเป็นสะพานนะคะ อันนี้จะเป็นสะพาน ข้าม สู่หมู่บ้านชนเผ่าม้งหรือว่าชนเผ่าลาวสูงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เพื่อนก็มาอยู่ที่นี่ได้หลายปีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านสุขศาลานะคะ เบื้องขวามือนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะทุกคนบ้านนี้เพิ่นก็ตั้งมาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งมาหลายปีแล้วเป็นบ้านสุขศาลานะคะ เนี่ย อันนี้ หมู่บ้านก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็ธรรมชาติแบบนี้นะคะ ทุกคน นะคะ จะมีคลองน้ำนะคะ จะหรือเพิ่นเรียกว่าคลองชลประทานนะคะคลองชลประทาน จะเป็นคลองน้ำที่ใช้ผลิต การทำการเกษตรทำไร่ทำนาทำสวนอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน อันนี้ยังอยู่หมู่บ้านชนเผ่าลาวสูงอยู่นะคะ ที่ดินแถวนี้ก็ส่วนมากจะเป็นที่ดินนายทุนนะคะ ทุกคนส่วนมากนะคะ เพราะว่า ผู้คน ส่วนมากเดี๋ยวนี้เพื่อนจะไม่ค่อยทำการเกษตรนะคะ เพราะว่าแถวนี้มันจะเป็น ที่โคกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนหรือว่าทำนาได้แค่ฤดูเดียวนะคะ เนี่ยทำนาได้แค่ฤดูเดียวมันคือมันรอน้ำฝนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคือมันรอน้ำฝนหรือรอน้ำจากธรรมชาตินี่ค่ะอันนี้จะเป็นคลองชลประทานนะคะคลองชลประทานแต่ปีนี้ทำไมว่าเพื่อนเป่าเพื่อนเพื่อนปล่อยดินเป่าว่างมากๆเลยนะคะปกติเพื่อนจะทำนานะคะ ทุกคนทำนาเขียวงามไปหมดแล้วนะคะอันนี้น่าจะน้ำมาไม่ถึงหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะติดตามต่อคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย